ลุ้นรักคู่รักกำมะลอซีรีส์ฟินจิกหมอนเรื่องราวความรักโรแมนติกระหว่างศิษย์กับอาจารย์จางซือเหมียนรับบทโดยเว่ยเจ๋อหมิงหนุ่มหล่อหน้าตาดีเย็นชาตามสไตล์พระเอกแถมยังฉลาดมากๆเป็นถึงระดับศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยจะต้องมาพบรักกับนักศึกษาสาวอวินซูรับบทโดยสวีลู่หานเจอกันครั้งแรกก็ไม่ชอบขี้หน้ากันเพราะนางเอกซุ่มซ่ามมาสายไม่ตรงเวลาแต่เธอเป็นคนนิสัยร่าเริงแจ่มใสมีชีวิตชีวาแต่ก็ซุ่มซ่ามแบบสุดๆต่อมาเธอโดนหลอกด้วยญาติผู้พี่ของเธอให้มาซื้อบ้านแล้วมารู้ภายหลังว่าบ้านหลังนั้นยังเป็นของอาจารย์หรือพระเอกของเรามาพบความจริงว่าเธอโดนโกงประจวบเหมาะเมื่อตาของพระเอกต้องการให้พระเอกแต่งงานมีครอบครัวพระเอกจึงเสนอว่าให้เราทั้งสองคนมาแต่งงานปลอมๆแต่ก่อนที่คู่พระนางจะแต่งงานนางเอกก็ได้ตกหลุมรักพระเอกอยู่แล้วเรื่องราวของนางเอกที่ผิดแผนกันไปหมดทั้งเรื่องความรักดูเหมือนว่าพระเอกจะเป็นรักแรกของนางเอกอีกซึ่งพระเอกก็ไม่เคยมีแฟนมาก่อนผมบอกเลยว่าช่วงแรกเนี่ยดูสนุกมากๆเพราะคู่พระนางไม่ทำให้เราเบื่อเลยซีรีส์เรื่องนี้เอาใจสำหรับคนที่อยากมีแฟนเด็กและเอาใจผู้หญิงที่อยากมีแฟนแก่หล่อหน้าตาดี smart ภูมิฐานเพราะคู่พระนางของเราอายุห่างกันเกือบสิบปีแล้วบอกเลยว่าฉากฟินๆเรื่องนี้เยอะมากๆแทบจะเลี่ยนกันเลยทีเดียวเอาจนซ้ำหมั่นไส้คู่พระนางกันเลยพระเอกของเราก็ขี้หึงเก่งก็อย่างว่าจะไม่หึงได้ยังไงตัวเองมีแฟนเด็กทั้งคนอุปสรรคของทั้งคู่จะต้องเจอกับการนินทาในรั้วมหาลัยเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่รักแรกของพระเอกที่ไม่ได้สมหวังแล้วกลับมาสานสัมพันธ์ต่อสองคนนี้กว่าจะได้คบกันอย่างจริงจังก็ปาเข้าไปกว่าครึ่งเรื่องเริ่มรักซึ่งกันและกันและบอกตรงๆตัวผมเองก็อิจฉามากๆเหมือนว่าความรักเรื่องนี้จะเป็นสีชมพูทั้งใบฉากฟินจิกหมอนจูบเป็นจูบลุกได้ลุกมีทั้งหมดยี่สิบสี่ตอนมีทั้งภาคไทยและซับไทยให้ท่านผู้ชมสามารถเลือกฟินกันได้แล้วก่อนจากกันไปผมก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์แนะนำความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในคลิปมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผมสามารถพัฒนาตัวคลิปให้ดีมากขึ้นกว่านี้อีกแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ